นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาและนอจิวันหยุดสุดฟิน ช่วงอชิ Story ตอนนี้นะคะสกพานอจิมาเล่นสนุกกันค่ะที่ Dream World เครื่องเล่นที่สาเลือกเล่นนั่นก็คือ ปลาบินนั่นเองนะคะ นี่อยู่ข้างหลังแล้วดูอาจิมอง <laughs> ตาเราให้นี่คืออยากเล่นใช่ไหมก่อนที่เราจะไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมืออยากให้สารีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปยัง ไปยัง แอะ <laughs> อย่างเงี้ยโอเคไปครับ อ่ะอาชีไปคนเดียวนะ ยินก่อนอึ๊บมาหาบัตรก่อนบัตรหนูอยู่ไหน <laughs> บัตรมาหนึ่งใบไปชิอ่ะจุงไปส่งก่อนจุงไปส่งก่อน ชิต้องเล่นคนเดียวแล้วนะปลาบินนะลูกนะ
ว่าจะรอให้คนเก็บหม้อ
นี่ครับ
อันนั้นว่าจะให้เขา 500
นี่ครับ <laughs> โอเค
เอ้ยพี่ขึ้นเลยพี่
อ่ะ หัวลูกหัวขึ้นไปนั่งข้างในหรือข้างล่างนี้ นั่งตรงไหนอ่ะชินั่งอึ๊บอันนี้อ่ะใกล้ๆก็พอชิจับนี่นะจับพวงมาลัยตลอดนะลูกนะโอเคโอ้โห
เพราะว่าเดี๋ยวมีประตูปิด
หมุนด้วย
safety อยู่
ได้ค่ะ bye bye ลูก bye bye ไปไหนล่ะ bye bye
ไปแล้วนะ พี่ยืนรอตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะหมุนพวงมาลัยรอเลยหมุนพวงมาลัยรอไปแล้วครับหมุนพวงมาลัยรอนะจ๊ะ อาชี <laughs> อาชีครับทางนี้ลูก จ้าเอจ้าเอ ยิ้มหวานยิ้มหวาน โอ้โหขับมือเดียวด้วยนะจะเก่งกาจขนาดไหน <laughs> ขับมือเดียวด้วยนะ ขึ้นแล้วครับขึ้นสูงแล้วนะคะตอนนี้ นี่เป็นเครื่องเล่นที่แบบว่า <laughs> ให้น้องๆหนูๆเล่นเองนะ ก็ดีนะจะได้แบบว่าไม่ต้องติดพ่อติดแม่ขนาดนั้นเนาะ <laughs> ฝึกเล่นเองได้นะคะซึ่งน้องชิก็1 ขวบกับ7 เดือนแล้วค่ะเขาบอกว่าเครื่องเล่นนี้เล่นได้นะจ๊ะ ปลาบินนะคะปลาบินจำไว้เพราะว่า <laughs> มันเป็นรูปปลาเนาะแล้วมันบินได้เขาเลยเรียกว่าปลาบินง่ายๆตรงตัวเลยเนาะ บ๊ายบาย จ้าเอ๋อาจีครับจิบ๊ายบาย <laughs> วิ่งตามลูกวิ่งตามลูก <laughs> ชีไม่เล่นกับมาม่าเลย <laughs> มาม่าเศร้า <laughs> มาม่าเศร้าใจ ชีอาชีอาชีใครชื่ออาชียกมือขึ้นใครชื่อชียกมือขึ้น ไม่ขับแล้วลูกขับพวงมาลัยขับพวงมาลัยดิขับเร็วขับเลยขับขับ ขับเร็วขับเร็วไปแล้วไปแล้ว ชีไม่ขับเลยอะ เข้าอีกทางออกอีกทาง คุณแม่ตกใจ เสร็จแล้วจ้า จบแล้วลูกไปโอเคขอบคุณครับสนุกไหมลูก เอ๊ะซบยังไงเริ่มง่วง เมื่อกี้นะคะ ก็พาน้องชิเล่นเรียบร้อยนะ ก็คือ เรียกว่าปลาบิน ดูชิหน้าตาหน้าเดียวมากเลยนะ จริงๆยังมีอีกหลายเครื่องเล่นเลยนะคะ ยังไงก็พาน้องๆหนูๆมาเล่นได้นะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนดีกว่า ชิไม่ไหวแล้ว <laughs> ก่อนจากกันค่ะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสจะพาน้องชิไปเล่นที่ไหนอีกนะ พร้อมยัง ดูเดี๋ยวถ้าเราส่งจูบ <laughs> ไปก่อนจ้า บ๊ายบายห้ามพลาดนะต้องดูให้ได้ค่ะ จุ๊บจุ๊บ